ตำป่นปลาข่อน้อยจ้ะพี่น้องจ้า นี่ บักพริกก็ใส่ถึงบักพริก ดิบบักพริกแห้งบักพริกขั่วพี่น้องเอ้ย นี่คือปลาข่อน้อยที่สิตำป่นเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาแกะอ่า เอาแต่เนื้อมันก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแกะเอาแต่เนื้อมันมีไข่ซ้ำพี่น้องจ๋า มีไข่นำเนาะจ้ะ บานนี้ก็ตำตำตำเนาะตำป่นบ้านเฮาเนาะพี่น้องจ๋า โอ้โหมันก็เป็นตาแซ่บคักพี่น้องบัด พริกแต่ว่าแม่นเคิงโคกพี่น้องเอ้ย เนื้อฟูนี่ดูพี่น้องเอ้ย แต่สิใส่น้ำต้มปลาร้าลงไปเนาะพี่น้องจ๋า ที่เราเอาต้มปลาข่อตัวนี้นะ โอ้ ได้หลายขนาดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลาข่อเนื้อมันฟูเนาะจ้ะ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเบิ่งเตี้ย สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ป่นปลาข่อใหญ่ว่าซ่า พี่น้องจ๋าผักก็มีทั้งผักลวกทั้งผักสดเนาะพี่น้องจ๋าผักลวกก็มี ดอกแคพี่น้องจ๋าแล้วก็ ข่าอ่อนข่าอ่อนพี่น้องจ๋ามีบักเขือแล้วก็มีดอกแคสดมีอัน ยอดกฐินนำพี่น้องจ๋ายอดกฐินนำมากินนำกันมามามาพี่น้องจ๋ามากินนำกันหิวข้าวหลายเฮ็ดอัวตัวอยู่พี่น้องเอ้ยปลาข่อมาจ้ามาจ้าพี่น้องจ๋ามากินนำกัน ขออนุญาตเอาข้าวเหนียวว่างหม่องนี้เนาะจ้า <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มากินป่นปลาข่อใหญ่กับยายนางเด้อจ้ะ บ่ได้กินมาโดนแล้วพี่น้องจ๋าพู้น คุยเอาหลายๆเลยเนาะพี่น้อง อืม แซ่บถูกใจหลายคักพี่น้องเอ้ย มันเผ็ดบ่แม่นหยังหรอก ก็เบิ่งบักพริกเด้อพี่น้องจ๋า อืม ข่าอ่อนนี่ก็เพื่อนบ้านเพิ่นเอามาให้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เพิ่นปอกให้อย่างดีเลยพี่น้องจ๋า อืม อืม ได้เพื่อนบ้านดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะพี่น้องจ๋าเฮาก็แบ่งเพิ่นแหน่เพิ่นก็แบ่งเฮาแหน่เนาะจ้ะมีน้ำใจต่อกันเนาะจ้ะพี่น้อง อืม ฝั่งนี้ผักสดจ้ะ อืม ปลาข่อเนื้อเพิ่นก็ฟูเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ต้องใส่ช้อนซอยเลย อืม อืม แซ่บบักอย่างคักพี่น้องเอ้ยนางบ่ได้กินมาโดนแล้ว บักเขือจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อืม ดอกแคก็บ่ได้ซื้อหรอกพี่น้องจ้า มันมีต้นสองต้นอยู่ในบ้านนี่จ้ะพี่น้อง
นี่ดอกแคที่เก็บมาจากต้นเด้อพี่น้องจ๋าสิเอาลวก กินกับป่นให้พ่อแม่พี่น้องกินนำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สดๆเลยจ้า
ยอดกฐินก็อยู่ในบ้านนี่จ้ะ บักเขือนี่ซื้ออยู่เพราะว่าทันได้ปลูก กำลังหาพันธุ์มันอยู่จ้ะพี่น้องจ้า เข้าท่าแซ่บคักพี่น้องเอ้ย อยู่ทางคุย อืม อืม พี่น้องผู้เพิ่นบ่ได้เป็นคนอีสาน เพิ่นก็แปลกใจป่นคืออิหยังน้อ ป่นก็คือน้ำพริกนะจ๊ะ น้ำพริกปลาช่อน อืมมักคักค่ะ ข่า มีแต่ต้นอ่อนๆ ซื้อเพิ่นมาได้กินนิดเดียวนอกนั้นมีแต่อันแก่ๆเนาะพี่น้องจ๋าอืมอืมดูทางเหล่าใส่พี่น้องจ๋าอืมอืมกินแบบบ้านๆบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อืม คำสุดท้ายแล้วพี่น้องจ๋าอิ่มคักหลาย สมใจนึกบางลำพู พี่น้องจ๋าคลิปนี้ยายนางภาพพ่อแม่พี่น้องกิน ป่นปลาข่อใหญ่กะขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้เลยจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ